กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับผม ยุคนชนข่าว EasyYukhon นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารล่าสุดภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ก็คือตำรวจกองปราบปรามควบคุมตัวนางหนูกับเสี่ยแย้มเนี่ยนะครับไป ขออำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบฝากขังในผลัดที่หนึ่งนะครับ นะคัดค้านการประกันตัวอยู่แล้วนะครับมูลค่าความเสียหายมหาศาล กลัวว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานเพราะว่ามีอิทธิพลนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเสื่อมเสีย ต่อสถาบันหลักของประเทศชาตินั่นก็คือสถาบันพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย สองสาม เหตุผลนี้นะครับก็โอกาสที่จะได้รับการประกันตัวนั้นก็ แทบไม่มี เหมือนกับเมื่อคืนนะครับกลุ่มผู้ต้องหาสิบห้าคนคดีตึกสตงถล่ม ศาลก็บอกว่าความเสียหายมันใหญ่หลวงเป็นเหตุการณ์น่าสะพรึงกระทบต่อประเทศชาติเพราะฉะนั้นไม่ให้ประกันเอาไปนอนคุกนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับนี่คือสถานการณ์ด่วนล่าสุดนะไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะซึ่งเป็นศาลเฉพาะนะ เพราะว่าเจ้าวาดเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจหลักหนึ่งก่อนนะครับ เจ้าวาดเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเพราะนั้นเนี่ยนางหนูที่ไปรับโอนเงินจากเจ้าวาดเนี่ยนะครับพูดจา พูดจา พูดจาเหมือนกับดูถูกสติปัญญาคนไทย บอกว่าไม่รู้ว่าเงินนั้นเนี่ยเป็นของวัดไร่ขิงแปดร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน ไม่รู้ว่าเป็นของวัดไร่ขิง จุ้ยนะครับ นะครับใครมันจะเชื่อคือมึงพูดจาแบบนี้มึงกะเอาตัวรอดไง คือไม่อยากโดนข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานในการกระทำความผิดซึ่งต้องรับโทษสองในสามหรือว่าสามในสี่นี่แหละนะผมก็ไม่ชัดเจนตรงนี้นะครับ ใครเชื่อก็ควายนะครับ นะ คือหลายคนก็พูดถึงอารมณ์ในการนำเสนอข่าวของผมก็แน่นอนครับมัน เราก็ ผมเป็นนักข่าวชาวบ้านนะครับผมย้ำมาโดยตลอดผมลุกทุ่ง นะแล้วก็ รายงานข่าวแบบชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมา แล้วก็รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้สร้างผลกระทบ ใหญ่หลวงสร้างความเดือดร้อนความเสียหายอย่างหนักหน่วงให้กับประเทศชาติภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ เสียหายมากครับวัดไร่ขิงเป็นวัดเก่าแก่ที่ชาวบ้านเคารพสักการะบูชาองค์พระประธานหลวงพ่อวัดไร่ขิง นะครับผมก็เคารพศรัทธานะครับแล้วอยู่ๆก็มีเสี่ยแย้มนะครับโล้นห่มเหลือง มาอาศัยชื่อเสียงของวัดเนี่ย กอบโกยผลประโยชน์อย่างมหาศาลแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องช่วยกันต่อสู้แล้วก็ปกป้องนะครับหน่อมแนมไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยคือผมไม่หน่อมแนมด้วยนะ ผมเป็นคนอยู่บนโลกของความเป็นจริงนะไม่เอาหลักโลกสวยอ่ะดูภาพนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะนี่คุณผู้ชม ตำรวจกองปราบคุมตัวไปพร้อมกับนังหนู นี่ฮะ สภาพก็ดูไม่จืดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละนะ นี่ครับ อืม ให้ด้วยความเสน่หาแปดร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน พอเขาจับได้ไล่ทันก็บอกว่าทำเป็นสัญญาเงินกู้ โอ้ มึงจะบ้าเหรอมึงกู้ยืมเงินวัดอะนะ แล้วก็เวลาเอาเงินไปใส่ตู้เวลาเงินเอาไปฝากเนี่ยก็ใช้ลูกน้องไอเอกพจน์อ่ะไอพระกีกี้พระลูกน้องอ่ะมันรับสารภาพหมดแล้ว นะ ว่าโอนเงินไปใช้จ่ายเกี่ยวกับการเล่นพนันนะครับนี่อ่ะดูนะ นี่ฮะ นี่ทำมือเหมือนกับ ปางห้ามนักข่าวเขาบอกแบบนั้นนะครับนี่ทำมือเหมือนกับว่า ไม่ให้สัมภาษณ์ นักข่าวก็ถามนังหนูนะว่านังหนู ใช้คาถาอะไรไปหลอกผ้า ทำไมหลงหัวปักหัวปั๊มขนาดนั้นนะครับจะคาถาอะไรอ่ะคุณผู้ชมครับนะ เออจะคาถาอะไรล่ะหญิงสาวรูปร่างหน้าตาดีแบบนี้ นี่ คุณผู้ชมครับ เอ่อนั่งรถตู้คันเดียวกันไปนะครับเนี่ย ก็ใช้คำว่าไปเถิดทั้งคู่ นะไปเถิดทั้งคู่ นี่ ขึ้นรถตู้คันเดียวกันไปที่ศาลโอเคนะดูทีละสเต็ป สำหรับใครที่ยังตาไม่สว่างเนี่ยนะครับยังแบบว่า เอ่อเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพ นี่เป็นคลิปคลิปที่นั่งรถตู้
หน่อยไหมคะ
นั่งเบาะหลัง นะนางหนูนั่งเบาะหลังนะ นี่ส่วนเสีย
ทิดแย้มคะพูดอะไรหน่อยไหมคะ
พูดอะไรไหมไหมคะ
เออแปดร้อยล้านนี่จะมากกว่านี้ไหมคะ แล้วเงินที่ได้มาได้มาจากไหนคะ
พี่แย้ม
มีอะไรอยากพูดไหมคะ
บางคนก็บอกพี่แย้ม เสี่ยแย้ม อืมเสี่ยแย้มไปละ นั่งเบาะคนละแถวกันนะฮะ นั่งเบาะคนละแถวกันนี่ นี่ นี่ อีหนู ใช้คาถาอะไรหลอกพระถึงหลงหัวปักหัวปามแปดร้อยสี่สิบเจ็ดล้านค้า เมื่อเช้าตำรวจควบคุมตัวไอเอกพจน์เอกพจน์เนี่ยเป็นพระมหากีกี้เป็นลูกน้องของเสี่ยแย้มเนี่ย เนี่ย เนี่ยเอกพจน์ ควบคุมตัวเอกพจน์รับสารภาพหมดแล้วนะ
อันนี้สนิทกับทิดแย้มมานานยังเราอะ
อ่า นานครับนานนาน
เรา รู้จักรู้จักกันตั้งตั้งประมาณช่วงไหนรู้จักกันได้ยังไง
นะ พระมหาลูกน้องอ่ะ
ประมาณปีหก
ศึกเนี่ยมันศึกหนี
ประมาณ หกหกหนึ่งครับที่ที่เข้าไป
เข้าไปที่ไหนเข้าไปบวชที่นั่นเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นมหา
แล้วเรารู้ไหมว่าตังตังที่โอนไปเป็นค่าอะไร
อืมไม่ไม่รู้ครับตรงนั้นเพราะว่าผมเป็นแค่คนสนิทครับ
เออ
เราใช้เราเป็นตอนนั้นเป็นเป็นเป็นพระผู้น้อยครับ
โอนเยอะไหม
ก็รอบหนึ่งก็ล้านสองล้านสองล้านครับ
อืม
โอนโอนเงินเข้าเลยเหรอโอนเงิน
โอนให้ให้ให้อรัญวันครับ
คือยังไงกดกดตังกดตังแล้วหรือว่าโอนผ่านบัญชีเข้าไปเลย
โอนทั้งโอนบัญชีกับทั้ง
เขาให้เขาให้
ทั้งสดครับ
เราครั้งละเท่าไหร่
เขาให้รายได้อะไรเราไหม
เขาให้เรา
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ส่วนแบ่งไม่มี
ตอนนี้ยังนับถือทิดแย้มอยู่ไหม
ก็ตอนนี้ก็เราต้องตัวใครตัวมันแล้ว
เป็นไง มันบอกไอ้แย้มอ่ะมันบอกไอ้แย้มเนี่ยใช้มันเนี่ยตอนบวชเป็นพระอยู่ที่วัดไร่ขิง ตั้งแต่ปีหกหนึ่งแป๊บเดียวมันได้เป็นมหาเลยนะเป็นพระมหาแล้วก็ แย้มเนี่ยก็ให้เงินมันครั้งละล้านสองล้านบางครั้งสามล้าน ไปโอนให้กับนี่แหละอรัญญาวันคนนี้ นะโอนกี่ครั้งรู้ไหมร้อยกว่าครั้ง ร้อยกว่าครั้ง นะแล้วก็พูดปิดท้ายชัดเจนไหม ตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมัน เอกพจน์เนี่ยเอาตัวไปศาลอาญานะครับเพราะว่าโดนดำเนินคดีของเก่าอยู่ ของเก่าก็คือฟอกเงินกับเว็บพนัน อรัญญวันคนนี้ก็ถูกดำเนินคดีฟอกเงินกับเว็บพนันมาก่อนหน้านี้แล้วนะแล้วก็ถูกได้รับการประกันตัวออกมา เอกพจน์กับอรัญญวันโดนฟอกเงินกับพนันก่อนหน้านี้ที่ศาลอาญาเห็นไหม เห็นไหมครับมีคดีของเก่าอยู่แล้วนะครับมันมีความเกี่ยวข้องกับพวกเว็บพนันพวกฟอกเงินแน่นอน ส่วนจะลามมาถึงไอ้แย้มด้วยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอดู ส่วนแย้มเนี่ยนะ โดนข้อหาอะไรผมจะอ่านให้ฟัง นะสามข้อหาหนักนะครับหนักหนักกว่าฟอกเงินหนักกว่าเว็บพนันอีกนะครับ ข้อหาก็คือ เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อหรือว่าจัดการรักษาทรัพย์แต่กลับเบียดบังหรือว่าทุจริตทรัพย์นั้นมาเป็นของตนหนึ่งนะ เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะส่วนไอ้อีหนูเนี่ยนะนางหนูเนี่ยโดนข้อหาสนับสนุนเนี่ยก็รับโทษสองในสาม รับโทษสองในสาม คุณผู้ชมคดีนี้ติดคุกเป็นพันปีนะถ้าศาลตัดสินว่าผิดนะทำไมถึงพูดแบบนั้นโอ้แค่คดีทุจริตปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบข้อหาเดียวเนี่ยก็ติดคุกเป็นสิบปีแล้วนะครับเพราะเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเป็นสิบปี แล้วเวลาเขานับเขานับอะไร ก็นับเป็นกรรมไงครับ ยักยอกเงินจากของวัดออกมากี่บาท กี่ครั้ง นับเป็นครั้ง นับไปเดี๋ยวเอกพจน์ก็ต้องโดนข้อหาสนับสนุน เอกพจน์ก็ต้องโดนข้อหาสนับสนุนเดี๋ยวก็ต้องไปอายัดตัวที่ เอ่อที่ศาลอีกคดีหนึ่ง หลายคดีนะครับเพราะนั้น คดีนี้ไม่ต้องห่วงหรอกครับญาติโยมที่ดูข่าวนะฟังข่าวยุคนเนี่ยของจริงนะครับติดคุกเป็นพันๆปีนู่นแหละ เพราะมันไปโอนเป็นพันครั้งเอ้ยเป็นร้อยครั้งเอาเฉพาะของเอกพจน์นะ ไม่นับรวมกับที่ไอ้แย้มเนี่ยโอนเองอีกเพราะนั้นครั้งหนึ่งก็กำหนึ่งไงเข้าใจป่ะคุณผู้ชม ส่วนอีนังหนูเนี่ยรับเงินครั้งหนึ่งก็กำหนึ่ง กี่ครั้งกี่กำ ก็คูณไปเรื่อยๆนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะเส้นเงินชัด ลูกน้องรับสารภาพ อีนางหนูก็แบ่งรับแบ่งสู้อีนางหนูก็ยอมรับแล้วไง ว่าเอาเงินมาจากเสี่ยแย้มจริง แต่ทำเป็นพูดจา innocent คิคุอิโนเนะทุยนะครับบอกว่า ไม่รู้ว่าเป็นเงินวัดนึกว่าเป็นเงินแย้ม เสี่ยแย้มมันจะมีเงินอะไรเป็นพันล้านมึงบ้าหรือเปล่า นะ อู้พูดจาเลอะเทอะนะคิดว่ามีตังค์แล้วทำอะไรก็ได้เหรอครับแม่งกระตังทำบุญของ ชาวบ้านชาวช่องเขาทั้งนั้นนะไม่รู้สึกรู้สาอะไรคนแบบนี้ใช้ไม่ได้ นะใช้ไม่ได้คุณผู้ชมไม่ใช่รับของโจรนะคุณผู้ชม คือเป็นเจ้าหน้าที่ทุจริตอะ แล้วนางนี่ก็สนับสนุนอะข้อหามันหนักกว่ารับของโจร เพราะนั้นติดคุกเป็นพันปี เป็นพันปีหลักฐานทุกอย่างชัดหมดแล้ว นะแล้วก็ จนป่านนี้มึงรับสารภาพไปเถอะนะ รับสารภาพไปเถอะ มาพูดจาแก้ตัวแบบแบ่งรับเขาเรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้นะ ไม่ใช่ปฏิเสธนะไม่ใช่ภาคเป็นการให้การแบบภาคเศษ คือยอมรับอันนึงไม่ยอมรับอันนึงรู้ไหมที่ผมสงสัยว่ายอมรับไม่หมดเพราะอะไร อาจจะเอาเงินไปซ่อนไว้ไงคุณผู้ชม คือตอนนี้คุกอะมันมันติดค่อนข้างชัดอยู่แล้ว นะคุกอะมันติดค่อนข้างชัดอยู่แล้ว เพราะถ้าไม่จริงป่านนี้มันปฏิเสธสู้แล้ว ถ้าไม่จริงมันปฏิเสธมันเถียงสู้แล้วแต่นี่มันไม่เถียงมันไม่อะไรสักอย่าง มันยอมรับแล้วเอกพจน์ก็รับไอ้หญิงผู้หญิงก็ยอมรับ สวยแย้มก็ยอมรับแบ่งแบกรับแบ่งสู้เงินไปอยู่ไหนครับเป็นพันล้านอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยที่ตำรวจเขาอารมณ์เสียนะที่บิ๊กเต่าบอกว่าไม่ค่อยพอใจเนี่ยคือเขาอยากเขาต้องการรู้ ว่าเงินไปอยู่ไหน เขาจะเอาเงินมาคืนวัดคุณผู้ชมเข้าใจยัง ไอ้ที่เป็นเดือดเป็นร้อนอยู่ณขณะนี้ที่ผมรายงานข่าวแบบเอาจริงเอาจังเนี่ยเพราะต้องการหาเงินมาคืนวัด เอาเงินมาคืนญาติโยมเพราะว่าวัดเนี่ยมันไม่ใช่ของไอ้หลวงพ่อ คนผิดต้องถูกลงโทษทั้งหมดตอนนี้ก็เอาพระเลขาไปสอบปากคำ ไวยาวัจกรไปสอบปากคำกรรมการบริหารกรรมการวัดต้องถูกตรวจสอบหมดเข้าใจป่ะ คือตอนนี้ต้องหาเงินคืนวัดก่อน นะไอ้ใครที่ออกมาปกป้องเนี่ยมึงไม่อยากเอาเงินคืนวัดเหรอ ไม่อยากจะไปตามหาเงินเหรอ นะครับเพราะนั้นเนี่ยคือที่เขาไม่พอใจเนี่ยผมก็ไม่พอใจนะ คือมันยังเล่นลิ้นกันอยู่ ถ้ามันบอกหมดเนี่ยจะรู้ว่าเงินไปอยู่ไหน นะครับ คุณผู้ชมแปดร้อยกว่าล้านน่ะมันต้องมีเหลือ ไม่มีทางหมดหรอก ต้องมีเก็บไว้ นะครับ อรัญญวันนั่นแหละเป็นคนเอาไปเก็บไว้ไหนอะนะ อรัญญวันบอกเองไหมเหรอผ่านทนายบอกว่าเอาไปลงทุนอสังหาไหมเหรอ ไหนอะที่ดินใช่ไหม เอาไปลงทุนอสังหาก็บอกมาดิ ที่ดินตึกแถวอาคารพาณิชย์บ้าน หรืออะไรจะได้ไปตามยึดไง เข้าใจป่ะคุณผู้ชมเพราะนั้นเนี่ยอ่านข่าวนี้นะอย่าหน่อมแนมติดตามข่าวสารนี้มันต้องเอาจริงเอาจังครับ เพราะว่า มันสร้างความเสียหายกับประเทศชาติแต่มันเหมือนตึกตึกสตงผมก็รายงานข่าวแบบเอาจริงเอาจังแบบเนี้ย นะครับเรื่องนี้ก็เหมือนกันเพราะมันส่งผลกระทบ โดยรวม ต่อประเทศชาติ ภาพลักษณ์ของวัดไร่ขิงอ่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะ ชาวต่างชาติเขาก็อยากไปเที่ยวกัน ปรากฏว่าไอ้เนี่ยทำให้แปดเปื้อนทำให้มัวหมองไปหมด กว่าเขาจะ สร้างกันมาหลายร้อยปี นะครับ เพราะนั้นเนี่ยยอมไม่ได้อย่าหน่อมแนมเถอะครับนะ คือบางคนบอกโอ้ยช่วยสุภาพหน่อยได้ไหมช่วยอะไรแบบนี้หน่อยได้ไหมคือผมก็ไม่ได้ว่าหยาบคายเกินไปหรอกนะครับ เอ่อคำหยาบหยาบคลายๆเกินไปผมก็ไม่พูดเต็มที่ก็เรียกไอ้ไอ้ขึ้นกูขึ้นมึงบ้างอะนะครับ อย่าไปหน่อมแนม นะ ชัดเจนนะครับ อืม ชัดเจนนะเงินไม่หมดหรอกต้องเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนแหละเพราะมันรับสารภาพแต่มันพูดไม่หมดไงคุณผู้ชมเข้าใจป่ะที่มันน่าโมโหแบบเนี้ย นะ เออนะครับอืม โอเคนะชัดเจนนะช่วงท้ายของรายการหากชื่นชอบทีมข่าวยุคนสามารถอุดหนุนสินค้าชุมชนนะครับของเราได้เพราะว่าเราไม่รับเงินบริจาคเราถือสัตย์ปฏิญาณไม่เอาเงินบริจาคของใครนะครับเราก็ทำมาหากินของเรานี่ครับ
เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
Easy Coffee นะฮะกาแฟบำรุงสุขภาพจากยุคนสนใจเพียงแค่ว่าสนใจสนใจเข้ามากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความก็ได้ครับกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เอ่อเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ